และขอบคุณทาง กองทัพบกโดยกรมทหารราบที่ 8 ที่ได้ให้มีส่วนร่วมก็คือหนึ่งก็คือภาครัฐบ้านวัดบวร ก็คือบวรก็คือบ้านวัดโรงเรียนราชการร่วมกัน ก็เลยบังเอิญของเราในปีถือว่าโชคดีของกรมทหารราบที่ 8 ที่ทางกองทัพบกให้โอกาส น้องๆที่มาเป็นทหารใหม่ โดยสมัครใจแล้วก็เกณฑ์ ผ่านเกณฑ์ในส่วนหนึ่งก็เลยว่าออกมาตรวจเยี่ยมแล้วว่า สถานการณ์ของทุกวันนี้ก็คือหนึ่งก็เรื่องเศรษฐกิจสองก็คือปัญหาเรื่องโควิดอยู่แล้ว แล้วก็เป็นบางส่วนก็เป็นอุทกภัย นี่เราก็เลยมาเห็นว่า บ้านเรือนของน้องๆที่เขาอยู่ ทั้งสองหลังเลยน้องพลทหารทั้งสองหลังของทางตัวเมืองสกลนครและอำเภอ โพนาแก้วนี่ก็ถามว่ามีปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องยากจนเป็นหลักอยู่แล้ว เพราะว่าทำไมบางคนบางท่านที่อยู่ข้างนอกว่าเป็นทหารแล้วได้อะไรก็คืออย่างน้อย ฝึกระเบียบฝึกวินัยที่สำคัญที่สองก็คือช่วยเหลือชาติบ้านเมือง และที่สามสุดท้ายช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือครอบครัวยังไงก็คือเหมือนที่พวกเรามา พวกคณะที่พวกเรามา โดยทางพวกเรามาทีมงานมาทั้งหมดก็มาดูพื้นที่ก็คือน้องๆทหารก็คือก็เหมือนว่าตัวน้องเขาเนี่ยอยากให้มาช่วยเหลือครอบครัวเขาอยู่แล้ว เราก็เลยมีโอกาสถือว่าโอกาสที่ดี ถือโอกาสที่ดีทั้งสองฝ่าย ทั้งพลทหารและก็อีกอย่างก็คือเราก็สนองงานของกองทัพบกด้วย โดย ผู้ท่านผบ.ทบ.ท่านก็พูดเสมออยู่แล้ว ว่าทหารต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน แม้แต่ ในช่วงไหนก็ดีก็เลยฝากตรงนี้ก็ถามว่าของเราในนามถือว่าเป็นองค์กรการกุศลเป็นมูลนิธิการกุศลเพราะว่าในตัวแทนของหลวงตานี่ก็คือเป็นประธานมูลนิธิกองทุนการศึกษาผู้ด้อยโอกาสโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ ตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นชื่อมูลนิธิก็บอกเลยมูลนิธิกองทุนการศึกษาผู้ด้อยโอกาส เราต้องช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาส พอจะหยิบยื่นได้สิ่งไหนก็หยิบยื่นได้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องงบประมาณเนี่ยทางเราก็มีในส่วนหนึ่งแต่ทีนี้กำลังพลในการก่อสร้างก็ต้องอาศัยทาง ทหารโดยเฉพาะทาง กองทัพบกโดย ทหารราบที่ 8 กรมทหารราบที่ 8เพราะว่าทำไมเพราะว่าน้องเขาก็อยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ส่วนกำลังพลต้องอาศัยตรงนี้แล้วก็ต้องอาศัยร่วมกัน ก็คือบวรบ้านวัดโรงเรียนราชการทางชุมชนก็ต้องช่วย ผู้ใหญ่บ้านกำนันจิตอาสา ทางปกครองก็ต้องช่วยกันหลายฝ่ายร่วมกันมันก็จะร่วมกันสุดท้ายก็ บ้านเมืองก็น่าอยู่ชุมชนก็น่าอยู่ปัญหาก็จะ ลดไปในส่วนนี้